สวัสดีนักธุรกิจ Happy MPM ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ Happy iClass ใน EP ที่ 5 หัวข้อในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพูดถึง 4 เทคนิคของการเล่าเรื่อง หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ Storytelling หรือว่าการแชร์ประสบการณ์ ซึ่งผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าหลายๆคนในวันแรกที่ท่านตัดสินใจ และเปิดใจกับ Happy MPM เนี่ยท่านอาจจะยังไม่ได้เปิดใจกับสินค้า 100% ท่านอาจจะยังไม่ได้เปิดใจกับแผนการตลาด 100% แต่ท่านตัดสินใจและเปิดใจกับคนที่ขึ้นไปเล่าเรื่องหรือแชร์ประสบการณ์บนเวทีใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือพลังแล้วก็ประสิทธิภาพของการเล่าเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมาเรียนรู้ 4 เทคนิคการเล่าเรื่องฉบับที่ใครๆก็ทำได้นะเราอาจจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเคยทำหรือไม่เคยทำก็สามารถนำอันนี้ไปปรับใช้ได้นั่นเอง เทคนิคที่1ครับการที่เราจะพูดให้คนฟังเนี่ยคนฟังเขาก็ต้องอยากที่จะรู้จักเรามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องสามารถเล่าพื้นหลังหรือว่า background ให้เขารู้จักเรามากยิ่งขึ้น เช่นอะไรบ้างครับ ที่ผ่านมาเราเคยทำอาชีพอะไรมาก่อน ที่ผ่านมาเราเคยล้มเหลวหรือว่าสำเร็จอะไรมาก่อน เราเรียนจบอะไรมา เราเคยผ่านอะไรมาบ้างนะครับ มีโปรไฟล์อะไรไหม เราต้องทำให้คนฟังรู้จักเรามากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้เขาอยากจะรับฟังเราต่อไป เทคนิคที่2ครับ คือการเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยพื้นหลังที่เราเพิ่งเล่าไปเมื่อกี้เราไม่ชอบอะไรกับพื้นหลังที่ผ่านมาบ้าง เช่น งานเดิมเนี่ยมันมีความท้าทายมีปัญหาแบบนี้นะไอสินค้าตัวเดิมเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์แบบนี้นะ หรือที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ละ ต้องออกมาหาสิ่งใหม่ๆทำต้องออกมาหา solution ใหม่ๆทำอะไรบ้างที่เราไม่ชอบกับพื้นหลังที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบางปัญหาที่เราเล่าออกไปเนี่ยมันอาจจะไปเชื่อมโยงกับคนที่นั่งฟังเราอยู่ก็ได้ เขาก็จะรู้สึกว่าเจอเหมือนกันเจอปัญหาเหมือนกันก็จะเปิดใจรับฟังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เทคนิคที่ 3 ครับ แล้วเราเจอทางแก้ไขปัญหานั้นได้ยังไง มาเจอ solution มาเจอทางออกได้ยังไง มาเจอกับ Happy MPM ได้ยังไง โดยบังเอิญไหม หรือมีคนแนะนำตรงมา หรือได้ยินเรื่องราวบางอย่างมา หรือไปเจอในโซเชียลมีเดียมาพบเจอกับทางออกได้ยังไงบ้างนะ หรือมาเจอ Happy ยังไงก็ต้องบอกเขาไปด้วยเช่นเดียวกัน แล้วข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 ครับ ปัจจุบันที่เราเจอทางออกแล้ว เจอ solution แล้ว เจอกับ Happy MPM แล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ท่านมีความมั่นใจ หรือท่านมองเห็นอนาคตกับ Happy MPM ตรงนี้อย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกความรู้สึกและบอกเป้าหมายเข้าไปในช่วงท้ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านครับใน 4 ข้อนี้เนี่ยผมเชื่อว่าท่านสามารถนำไปปรับใช้ในการทำสไลด์ในการ present หรือแม้แต่นำไปฝึกซ้อมก่อนขึ้นเวทีจริงก็ได้เพื่อความมั่นใจและการ present ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปครับว่าการเล่าเรื่อง storytelling นั้นมีประสิทธิภาพมากๆ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า4เทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์ท่านสามารถนำไปปรับใช้ เพื่อทำให้การขึ้นเวทีของท่านนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ แล้วพบกันใน EP ต่อไปครับ